เดี๋ยวดอกพี่อะดอกกินได้แล้ว
เจ๊ถึงแค่ไหนข้าวแค่ไหนอ่ะ
ต้องบีบออกเหรอ
ใช่ใช่แก่ค่ะอันนี้มันหอมนะ
อ๋อบีบแล้ว มันยังพอได้นะ ยังมือแข็งแรง
เริ่มหอมเริ่มหอมนะพี่
เอาปั้นๆอย่างเงี้ยไปวางในห้องน่ะ
บ้า แล้วต้องตีเขาหลุมไหมตีเขาหลุมจะตีเขาอะไรล่ะ
เฮ้ยอันนี้เนี่ยเอาจุกเนี่ยไปวางในห้องน้ำ
เออเออน่าน่าจะน่าจะดีนะ
ตามมุมห้องน้ำเนาะตามมุมห้องน้ำอ่ะเอาอะไรเอาอะไรไปวาง
เพราะว่ามันมันยังไม่แห้งดี
เนี่ยดูอันนี้เนี่ยเนี่ยมันก้อนน้อยเด้
ใส่มือเดี๋ยวไปล้างมือ
ว่าให้ตามบีบ
ขอขออันหนึงได้ไหมอ่ะ จะไปใส่ที่บ้าน
ฮะ
อ่า
ตายเลยกิน
พูดจะเห็นภาพเลย
พี่สามอะพี่สามเขากะว่าจะเอาไปอย่างนั้น